เจริญธรรมท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ก็ขอ พูดธรรมะ ในทาง TikTok บ้างนานๆจะมีครั้งหนึ่ง เพราะมีคน บอกว่า หลวงลุงก็พูดได้นะ ปกติแล้วก็จะใช้ ทางเฟซทางไลน์มากกว่า แต่วันนี้ก็ พิเศษหน่อย ก็มาพูดธรรมะทาง TikTok ของเรา เพราะว่า สื่อในปัจจุบันนี้ มีอยู่หลายเส้นทางที่จะเป็นสื่อ แต่สื่อของพระ ก็เป็นสื่อธรรมะนะ เพราะว่า ทางโลกเขาก็สื่อทางโลกมีร้องเพลงบ้างอะไรบ้าง แต่ว่า จากพระสงฆ์ก็เป็นเสียงธรรมเท่านั้นเอง มีข้อคิดแนวทางต่างๆมาเล่ามาอธิบายให้กันฟัง ฟังและสบายใจ เพราะว่าสนทนากับพระสงฆ์เนี่ย มีแต่คุณอย่างเดียวไม่มีโทษ นะฟังแล้วจะได้รับ บุญได้กุศลด้วย ได้บุญก็คือ เมื่อเรา เห็นพระสงฆ์ เราชื่นใจ อิ่มใจว่าพระองค์นี้พระองค์นั้นจะเป็น ใครก็ตาม เราดูแล้วเห็นพระเหลืองแล้ว เราก็ชื่นใจเป็นบุญ ได้ฟังธรรมะ จากท่านอีก ก็เป็นกุศล กุศลแปลว่าความฉลาดนะ ความฉลาดความรู้ความเข้าใจเพราะว่า หลวงลุงนี่จะให้ทั้ง บุญให้ทั้งกุศล อยากจะให้ผู้ฟังนะ ไม่ใช่เพียงแต่บันเทิงอย่างเดียวได้ความรู้ ความเข้าใจด้วย แล้ววันนี้ก็จะมี ข้อคิด เกี่ยวกับเรื่องของความสุข ความสุข มันมีอยู่สองอย่าง มีสุขทางโลก กับสุขทางธรรม สุขทางโลกเขาเรียกว่าโลกียสุข สุขทางธรรมเขาเรียกว่าโลกุตระสุข มันมีคำว่าโลกียะ กับโลกุตระ มักจะพูดกันว่า ความสุขโลกี มีได้ชั่วคราว ความสุขยืนยาว ต้องเข้าหาธรรม คนเราส่วนมากจะ หลง ในสุขของโลกีเท่านั้น ไม่แสวงหาสุขทางธรรม แสวงหาเงินหาทองยศถาบรรดาศักดิ์ต่างๆ เสวยความสุขแบบโลกียะ แต่ความสุขทางธรรมนี้ ไม่ค่อยแสวงหากัน คือความ สุขเกิดจากความสงบ สุขเกิดจากความสงบ ก็คืออิ่มอกอิ่มใจปีติยินดี เบิกบานใจ นี่เป็นความสุขเกิดจากความสงบ มีภาษาบาลีรับรองว่า นัตถิ สันติปะรังสุขัง แปลว่า สุขอื่น ยิ่งกว่าความสงบไม่มี ถ้าเราจะอุปมาก็ยกตัวอย่างเช่น เจ้าชายสิทธัตถะ หรือพระพุทธเจ้าของเรา เมื่อพระองค์ประสูติ ก็เสวยโลกิยสุขอย่างล้นเหลือ อยู่ในพระราชวัง กรุงกบิลพัส เสด็จพ่อคือพระเจ้าสุโธทนะ ได้สร้างปราสาทสามฤดู บำรุงบำเรอให้เสวย โลกิยสุข มีนางรำฟ้อนรำเต้นรำมีนักร้องมีดนตรีต่างๆให้บันเทิง อยู่ใน ความสุขนั้น เป็นความสุขที่ เลอเลิศของทางโลก ไม่มีใครเสมอเท่าได้ แต่ พระพุทธองค์ ไม่พอใจในสุขนี้ จึงสละ ออกจากพระราชวัง ออกผนวด ไปแสวงหาความสุขอีกอย่างหนึ่งที่เป็นโลกุตระสุข กว่าจะได้เนี่ย ใช้เวลา6 ปี 6 ปีของเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย ต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส อยู่ในป่าดงพงไพร บำเพ็ญทุกขกิริยา อย่างยิ่งยวด จึงได้พบ โลกุตระสุข อันเป็นความสุขที่แท้จริง ในวันวิสาขบูชานั่นแหละคือพระองค์ได้เสวยความสุข อันสูงสุดที่เป็นโลกุตระ พระองค์มองเห็น อริยสัจสี่ มองเห็นความทุกข์เป็นอันดับแรก คนเราทุกวันนี้มีแต่ความทุกข์ ทุกข์มาก หาความสุขไม่ได้ ทุกข์สารพัดเรื่องทุกข์ทุกข์ร้อยแปดพันประการ ย่อลงก็ได้แก่ขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์นั่นแหละ ชาติปิทุกขาการเกิดก็เป็นทุกข์ ชราปิทุกขาแก่ก็เป็นทุกข์ มรณะปิทุกขังตายก็เป็นทุกข์ โสกะปริเทวทุกะโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา แม้ความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ มีสิ่งใดแล้ว สมปรารถนาแล้วกลัวสิ่งนั้นจะหายไปก็เป็นทุกข์อีก มีเงินร้อยก็เป็นทุกข์มีเงินพันหมื่นแสนล้านเป็นทุกข์หมด ไม่มีอยากจะมีมีแล้วกลัวจะหายไป <laughs> เป็นความทุกข์ สุขปนทุกข์ทุกข์ปนสุขอยู่อย่างนั้น นี่คือเรื่องของความทุกข์ แล้วก็ ความทุกข์นี้ มันต้องมีเหตุ เหตุให้ทุกข์เกิด เหตุมันมาจากไหน พระพุทธเจ้าก็ตรัสรู้ อริยสัจสี่ข้อที่สองว่า สมุทัย คือเหตุให้ทุกข์เกิด สมุทัยคือตัณหา กามตัณหาภวตัณหา วิภวตัณหา ตัณหาสามประการนี้แหละ ที่เป็นตัวเหตุตัวการทำให้เราเป็นทุกข์ ถ้าเรายังมีตัณหาอยู่ ทุกข์ก็ยังอยู่ จะให้ทุกข์ดับก็ต้องดับที่ตัณหา เหมือนกับ ความร้อน ความร้อนมันเกิดจากไฟ อยากจะให้ความร้อนหาย ก็ต้องดับไฟ ไฟดับ ก็เย็น ต้องเอาน้ำมาเทรดราดไฟ ไฟก็ดับ แล้วก็กลายเป็นเย็นไป เหมือนกัน ความเย็น ความ สงบสุข ได้แก่นิโรธ เรียกความดับทุกข์ การที่เข้าไปดับไฟ เราใช้น้ำดับไฟ แต่ว่าถ้าเราจะดับ สมุทัย แล้วก็ต้องใช้ มรรคมีองค์แปด ย่อแล้วก็ได้แก่ศีลสมาธิปัญญา สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ ขอบใจมากๆทุกคนที่ติดตามหนู ที่ติดตามรายการธรรมะ เป็นพิเศษ ถ้ามีคนติดตามเยอะก็จะพยายามพูดบ่อยๆ พูดถึงเรื่องของมรรคแปดแล้ว มรรคแปดแล้วก็ย่อลงมา เหลือสามศีลสมาธิปัญญา สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ เป็นปัญญา สัมมาวายามะสัมมา สติ สัมมาสมาธิเป็นสมาธิ สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาวายามะเป็น ศีล ศีลสมาธิปัญญา อันนี้แหละคือเป็นความสุขพระเจ้าเสวยสุข พอพระเจ้าได้ตรัสรู้ปุ๊บเนี่ยพระเจ้าก็ได้ ตรัสเป็นปัทมพุทธภาสิตคาถาว่า อเนกชาติสังสารัง สันทาวิสังอนิพิสังกหะกลังคเวสันโตทุกขาชาติปุณณปุณัง ซึ่ง มีความหมายว่า เมื่อเรายังไม่พบญาณเราได้แล่นท่องเที่ยวไปในสงสารเป็นอเนกชาติ แสวงหาอยู่ซึ่งในช่างปลูกเรือนคือตัณหาผู้สร้างภพ อย่างนี้เป็นต้น คนที่ไม่เคยฟังธรรมะอาจจะฟังเข้าใจยากหน่อยนะไม่เป็นไรแต่ว่าคนที่ฟังประจำแล้วเข้าใจง่ายนะแต่หลวงลุงเกษม ก็พยายามจะ พูดให้เข้าใจง่าย หลวงลุงหรือตุ๊ลุง ภาษาล้านนาเรียกว่าตุ๊ลุง เป็นคนล้านนาเชียงใหม่นะครับแต่พูดภาษากลางได้ พูดเหนือก็ได้ อู้กำเมืองก็ได้เนาะ ถ้าจะอู้กำเมืองล้วนๆก็คนที่เพิ่งมาใจคนเมืองก็ฟังยาก ถ้าอู้กำไทยอย่าง เดียวเนี่ยคนตั้งใต้อีสานภาคกลางภาคเหนือฟังได้หมดถ้าอู้กำเมืองแต่เนี่ยคนก็ฮู้พ่องบ่ฮู้พ่อง เนี่ยก็เลยพูดภาษากลางดีกว่า ใช้ภาษาท้องถิ่นแล้วก็เพราะว่าคนภาคอื่นอาจจะฟังเข้าใจยากเนาะ นั่นก็ต้องขอขอบใจ ที่ติดตามนะ คือพูดถึงเรื่องของความสุขสองอย่างวันนี้ สุขทางโลกกับสุขทางธรรม ความสุขทางโลกนี่ก็เรามีปัจจัยทั้งสี่สมบูรณ์ก็เป็นสุขละ มี เครื่องนุ่งห่ม อาหารการกินที่อยู่อาศัยยารักษาโรคเนี่ยเรียกปัจจัยสี่ หรือเรามีลูกดีเมียดีผัวดี เรามี อะไรนี้ก็เราก็มีความสุขละ แต่ความสุขเหล่านี้มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเดียวแต่ว่าความสุขที่จะติดตามเราไปทั้งชาตินี้ชาติหน้าคือความสุขทางธรรม นะฉะนั้น เราทั้งหลาย อย่าไปหลงแต่โลกิยะอย่างเดียวต้องเอา สุขทางโลกุตระด้วยนะ สุขทางธรรมลองแสวงหา ถ้าจิตสงบมันเป็นสุขละ ถ้าหากจิตไม่สงบก็ยังไม่สุข ฉะนั้น ก็พูดแค่นี้ก่อนเนาะ ลองดูว่ามีคนสนใจไหม ปรากฏว่ามีคนสนใจอยู่บ้างพอสมควร เพราะเราไม่เคยใช้ เผยแผ่ทางเส้นทางนี้เท่าไหร่นัก ถ้าท่านอยากจะติดตามเสียงธรรมจากหลวงลุงหรือว่าตุ๊ลุงเกษมก็ เข้าไปดูใน YouTube มีเกือบพันเรื่องนะ เข้าไปโดย พิมพ์คำว่าพระครูเกษม เขมจิตโตนะ พระครูเกษมเขมจิตโต ก็เป็น ชื่อในใช้ใน YouTube นะ ถ้าในเฟซก็พระครูเกษมแล้วก็ใจปะนี่เป็นชื่อของเฟซ อันนี้ก็เป็น เส้นทางในการเผยแผ่ธรรมะ เห็นเฟซเห็น YouTube ของหลวงลุงแล้ว ไม่มีโลกิยะมีแต่โลกุตระมีแต่ธรรมะทั้งนั้น นะ เข้าไปชมไปดูได้นะ ก็ขอ แค่นี้ก่อนนะครับขอความสุขความเจริญ จงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟัง โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ